แล้วก็ที่บุรีรัมย์ฮะวันนี้ก็มีคุณหมออีกท่านหนึ่งทีนี้นอกจากคุณหมอเหรียญทองแล้ว คุณหมออีกท่านหนึ่งที่คลินิกหมอสนธยาจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้มีกิจกรรมพิเศษเนื่องในวันแม่ครับ เปิดคลินิกรักษาฟรีปีที่ 29 เนื่องในวันแม่แห่งชาติครับ
ค่ะ
นี่ครับ คุณหมอเนี่ย รักษาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย นะเนื่องในวันแม่แห่งชาติทำมาอย่างต่อเนื่องฮะมีประชาชนเดินทางมาเนี่ยอย่างมากมายครับ แล้วก็บริเวณหน้าคลินิก ก็มีผู้ประกอบการภาคเอกชนในตัวเมืองบุรีรัมย์เอาอาหารเครื่องดื่มเอามาแจกให้กับคนไข้และประชาชนจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วก็ทางวิทยาลัยสารพัดช่าง ก็นำช่างมาตัดผมฟรีด้วย
โอ้โฮ
คือคุณหมอท่านทำเป็นที่ประจักษ์เนี่ยเป็นปีที่ 29 แล้วอะ
คือทำต่อเนื่อง
คนก็มาร่วมกันทีนี้
ค่ะ
โอ้โหนี่สุดยอดมากนะฮะ
อืม
คุณหมอสนธยาวัฒนโกศลฮะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 29 ครั้งที่ 40 ที่เราชาวบุรีรัมย์ร่วมใจทำดีถวายพ่อ ซึ่งก็มีเราจัดเล็กลงเพราะเราอายุมากแล้ว ก็มีตรวจฟรี มีแจกถุงยังชีพ แจกยาสามัญประจำบ้าน แจกเสื้อผ้ายุโรป แล้วก็ตัดผมฟรีนะครับ แล้วมี คนใจบุญก็มาทำโรงทานกัน คาดว่าสัก 20 กว่าจุด แต่เราไม่ตั้งเต็นท์แล้วครับ เพราะว่าเราอายุมากแล้วครับ ก็จะทำถวายท่านนะจนกว่าพวกเราจะ หมดลมหายใจ ก็คุณหมอจากโรงพยาบาลหมอเอื้อมพาก็มาช่วยตรวจหมอชุติมาก็มาช่วยกันตรวจครับ
โอ้โหนี่ทำเป็นปีที่ 29 แล้วนะครับ นายแพทย์สนธยาวัฒนโกศลฮะคลินิกหมอสนธยาจังหวัดบุรีรัมย์
อืม
นะโอ้อนุโมทนากับคุณหมอด้วยและขอชื่นชมฮะรวมไปถึงคนที่มาร่วมกันด้วยนะ เนี่ยวิทยาลัยสารพัดช่างผู้ประกอบการในพื้นที่เอาอาหารการกินต่างๆมา
ค่ะ
คือการเริ่ม ทำคุณงามความดีเนี่ย คุณหมอทำปีแรกๆเนี่ยก็คงทำคนเดียว
อืม
นะ คือเหมือนกับการทำทางนะผมว่านะ
อา
คือเหมือนกับวางก้อนอิฐลงไปก้อนหนึ่ง ปีถัดไปก็อีกก้อนหนึ่งมันก็เห็นทางชัดขึ้นเรื่อยๆคนอื่นก็เดินตามไปด้วยทีนี้
ค่ะ
สุดยอดมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ที่พะเยาครับในอำเภอพะเยา ร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้านใหม่ท่ากรองฮะ ลงแขกดำนา
ค่ะ
เนื่องในวันแม่แห่งชาติครับ คือปกติการทำนาเนี่ยก็ราวๆช่วงเดือนสิงหานี่แหละครับ
อืม
ที่เขาบอกว่า ดำนาวันแม่เกี่ยววันพ่อไง
อ้อ
ใช่ไหม ไปตกราวๆเดือนธันวาก็เกี่ยวได้พอดีฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นกิจกรรมเนื่องในวันแม่แห่งชาตินะฮะ
ค่ะ
เชื่อมความสัมพันธ์คนในชุมชนนะฮะปลูกข้าวในวันแม่แห่งชาติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล นะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเกี่ยวในวันพ่อเห็นไหม
อื
อันนี้ที่จังหวัดพะเยานะครับ
ม ค่ะ
นี่พี่น้องประชาชนร่วมกันกับในอำเภอฮะ ส่วนที่ฉะเชิงเทราโอ้โห ช่วงวันหยุดยาวนะแล้วก็มาวันนี้วันแม่แห่งชาติ พี่น้องประชาชนเดินทางไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั่วประเทศเลยนะแต่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็แน่นอนฮะ ไปไหว้พระ นะขอพรทำบุญเป็นสิริมงคล
ค่ะ
นะ นี่ ก็ไปกันที่วัดฮะ
ค่ะ
นี่บรรยากาศฮะ
โอ้โฮคนเยอะมาก
คนเยอะมาก
วัดโสธรวรารามวัดหลวงพ่อโสธรไงคะ
นะ เพราะว่าคนเนี่ยบางคนนะเขาก็บอกว่า วันพระ ที่ขึ้น8ค่ำเดือน9เนี่ย
อืมอ๋อวันนี้เลย
ก็จะโชคดีเพราะว่าเลข8เนี่ยมันคือ infinity
อ๋อ
เลข8ไงเลข 8ท่านผู้ชมนึกถึงเลข 8เลข 8ถ้าเอามันนอนลงมามันจะเป็นเครื่องหมาย
อาแนวนอนไงคะใช่ไหม
infinity
ส่วนเลข9ก็เป็นเลขที่เป็นสิริมงคลอยู่แล้ว
เอาไปเลย8 9
<laughs> โอ้คนไปวัดเยอะนะคะ
อนุโมทนาสาธุฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย